ครับสำหรับการใช้ dji mavic pro ตอนแรกนะครับ ก็เอามือถือใส่ที่ตัวรีโมทก่อนเลยครับ จะเป็นมือถือ iPhone หรือว่าจะเป็น Samsung ก็ได้ ตอนแรกถอดเคสออกครับ แล้วก็ เอา ตรงก้นมือถือเสียบเข้าไปที่ตัวรีโมทครับ หลังจากเสียบมือถือเข้ากับตัวรีโมทแล้วครับ ก็เปิดที่รีโมท วิธีเปิดรีโมทก็คือกดด้านบนขวาครับ กด 2 ทีครับ 1 2 แต่ทีที่ 2 กดแช่ไว้ อันนี้คือวิธีการเปิดรีโมท หลังจากเปิดรีโมทเรียบร้อยแล้วก็ ใส่แบตเตอรี่ที่ตัวลำครับ วิธีใส่แบตเตอรี่ก็คือกางขาออกมาก่อน อันนี้เป็นแบตเตอรี่ ใส่ลงไป แล้วก็กางขาด้านล่างครับ ก่อนที่จะทำการเปิดเครื่อง dji mavic pro ต้องถอดตัวล็อกกล้องออกก่อน ตัวล็อกกล้องจะมีทั้งหมด 2 ชิ้นครับ อันนี้เป็น cover จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ชิ้นแรกถอดออก ชิ้นที่ 2 ครับ ตัวนี้เรียกว่า gimbal clamp ตัวนี้จำเป็นต้องถอดออกนะครับ ถ้าไม่ถอดออกอาจจะทำให้กล้องเกิดความเสียหายได้ อันนี้ก็ถอดออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิด dji mavic pro ได้เลยครับ ปุ่มเปิดอยู่ด้านบนครับ สีดำ กด 2 ทีครับ 1 2 ทีที่ 2 กดแช่ หลังจากเปิดเครื่องแล้วสังเกตที่รีโมท dji mavic pro คำว่า connecting มันจะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ นี่ครับ attitude mode เวลาใส่ใบพัดวงกลมสีขาวจะคู่กับสีขาวครับ อันนี้มีสีขาวตรงกลาง วิธีใส่ก็ กดลงไปให้สุดครับ แล้วก็หมุนมอเตอร์จับใบพัดไว้ ครับ หลังจากที่ เตรียมความพร้อมของรีโมทแล้วก็เครื่องบินเสร็จแล้ว ให้เข้าแอปครับ แอปชื่อ DJI Go 4 เวลาเข้ามาจะเป็นหน้าจอลักษณะนี้ กดคำว่า Go Fly ครับ พอกดไปที่ Go Fly แล้วหน้าจอ ก็จะขึ้นมา แถบด้านบนเป็นแถบแสดงสถานะเครื่องบินครับ แถบด้านล่างเป็นแถบแสดงระยะห่างและความสูง ด้านซ้ายล่างเป็น Google Map สิ่งที่ต้องทำก่อนบินเลยก็คือ Calibrate Compass หรือว่า Calibrate เข็มทิศ วิธีก็คือกดที่ด้านบนครับคำว่า Ready to go กดเข้าไปหาคำว่า Compass แล้วก็กด Calibrate ครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โอเคให้กด เดี๋ยวเรามาดูที่ไฟ Mavic Pro ก่อน ก่อนที่จะกดคำว่าโอเค Calibrate Compass ครับ ไฟด้านหลังจะเป็นสีเขียวกระพริบ หลังจากที่กดโอเคเรียบร้อยแล้ว ไฟด้านหลังจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ หลังจากที่ไฟเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว ให้ทำการหมุน ตั้ง dji mavic pro ให้ตรงก่อน แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา1รอบ อันนี้ทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบ พอเวลาหมุนทวนเข็มครบหนึ่งรอบสังเกตที่ไฟด้านหลังครับจากสีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีเขียว พอเวลาไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็จะเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนที่ต้องทำก็คือคว่ำตัวลำลงครับ หลังจากคว่ำตัวลำลงให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาอีกหนึ่งรอบ หลังจากที่หมุนครบหนึ่งรอบแล้วไฟสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวกระพริบ แปลว่าสำเร็จแล้ว calibrate เรียบร้อย อันนี้ก็พร้อมบินแล้วครับ ก่อนบินให้กางใบพัดออกมาทั้งหมด 4 ใบ เพื่อเป็นการช่วยลดแรงมอเตอร์ นี่ครับ ใบพัดที่หุบก็กางออกมา จะกางหรือไม่กางก็ได้ครับ แต่ถ้ากางจะดีกว่า แล้วก็ ที่รีโมทครับ ตัวเสาสัญญาณก่อนที่จะบินให้ดึงมันออกมาก่อน แล้วก็ สังเกตที่ตัวหน้าจอครับ หน้าจอด้านบนจะมีระดับดาวเทียมอยู่ ขึ้นเป็นตัวเลข ให้ขึ้นอย่างน้อย 8-10 ดวงก่อนบิน แล้วก็ที่ด้านล่างซ้ายครับที่เป็น Google Map Home Point ต้องขึ้นก่อนบิน ต่อมาก็จะเริ่มบินเลยนะครับ วิธีสตาร์ทเครื่องก็คือสังเกตที่รีโมทครับ มันจะมี stick ด้านซ้ายกับด้านขวา stick ด้านซ้ายด้านขวาครับ ให้ดันลงมาที่มุมพร้อมกัน อย่างนี้ครับ ด้านซ้าย เอ้ย ด้านขวาดันลงมาที่มุม ด้านซ้ายก็ดันลงมา แล้วก็ดันพร้อมกันครับ พอเวลาดันพร้อมกันแล้วใบพัดจะติด ครับ แล้วก็มือซ้ายก็ดันขึ้นได้ทันทีครับ เครื่องบินก็จะบินขึ้น ในกรณีที่ตกใจครับ ก็ปล่อยมืออย่างเดียว มันก็จะลอยนิ่งๆของมัน ส่วนวิธีการบังคับนะครับ สังเกตที่ตัวลำครับ ตัวลำจะมีไฟแดงและไฟเขียว ไฟสีแดงจะเป็นด้านหน้าครับ แล้วก็ไฟกระพริบจะเป็นด้านหลังของตัวลำ ไฟกระพริบเป็นด้านหลัง แล้วก็ ที่ตัวรีโมทครับ จะมีจอยสติ๊กด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายครับจะเป็นบินขึ้นและบินลง เดี๋ยวผมจะดัน stick ด้านซ้ายขึ้นกับลงนะครับ อันนี้ดันขึ้น เครื่องบินก็จะบินขึ้น ถ้าดันลงเครื่องบินก็จะบินลงครับ แล้วก็ถ้าดัน stick ด้านซ้ายครับ หมุนซ้ายขวา เครื่องบินก็จะหมุนตัวลำ เป็นการหมุนตัวลำ ตัวลำจะหมุนพร้อมกล้องครับ สังเกตที่หน้าจอไปด้วย อันนี้ดันด้านซ้ายขวาอยู่ ก็คือเวลาหมุนซ้ายขวากล้องก็จะหมุน ตัวลำก็จะหมุน ส่วนด้านขวาครับ จะเป็นการเคลื่อนที่แนวระนาบ ก็คือหน้าหลังซ้ายขวา ถ้าผมดันไปด้านหน้า เครื่องบินก็จะบินไปด้านหน้า ถ้าดันถอยหลัง เครื่องบินก็จะบินถอยหลัง ถ้าดันไปด้านซ้าย เครื่องบินก็ไปด้านซ้ายครับ ถ้าดันไปด้านขวาเครื่องบินก็บินไปด้านขวา ส่วนวิธีการลงจอดครับ ก็ให้หาพื้นที่เรียบๆก่อนที่จะลง สมมติว่าเราหาพื้นที่เรียบๆได้แล้ว พร้อมที่จะลงจอด ให้ดันมือซ้ายลงครับ สติ๊กด้านซ้ายดันลง ดันแช่ไว้จนกว่าเครื่องบินจะดับ อันนี้ก็เป็นคลิปสาธิตวิธีการบินเบื้องต้นครับ